เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ วันนี้ในรอบค่ำนะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องของคาเซมิโร่ที่ตอนนี้ครับค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัดสินใจจะไม่ยื่นอุทธรณ์ใดๆต่อกรณีใบแดงของคาเซมิโร่เนื่องจากว่าสุ่มเสี่ยงเกินไปครับที่จะโดนแบนเพิ่มเติมในเกมนัดชิงลีกครับอย่างไรก็ตามแฟนบอลแมนยูไนเต็ดอย่างเรานะครับก็ไม่ได้รอนานเกินไปที่จะเห็นคาเซมิโร่ลงสนามอีกครั้งเนื่องจากว่าเกมกลางสัปดาห์หน้านะครับคาเซมิโร่ก็จะกลับมาเล่นได้อีกครั้งในเกมยูโรป้าลีกรอบเพลย์ออฟในการเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับซึ่งกับการพลาดลงสนามในเกมลีกทั้ง สาม เกมนะครับก็ถือว่าเป็นการพักคาเซมิโร่ไปในตัวด้วยเนาะมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นกันบ้างนะครับโดยจากรายงานระบุว่าทางเอริค เทนฮากนะครับต้องการเก็บวิกตอร์ลินเดเลิฟไว้กับทีมมากกว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยตัวแม็กไกวร์นะครับจะอยู่ในลิสต์ที่สโมสรจะพร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอขอซื้อตัวจากบรรดาสโมสรต่างๆในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้และนอกจากนี้นะครับทาง Manchester Evening News ก็เผยเพิ่มเติมว่าเอริกไบยี่กับอเล็กซ์เตลเลสก็จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมเช่นกันนะครับหากว่ากลับมาจากการยืมตัวในซีซั่นนี้แล้วมากันที่ข่าวต่อไปนะครับเราข้ามฟากมาที่สื่อฝั่งอิตาลีกันบ้างกับรายงานของ Gazzetta dello Sport โดยจากรายงานนะครับเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรนะครับเพื่อขอซื้อตัววิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับโดยจากรายงานเพิ่มเติมของสื่อเจ้านี้นะครับก็ระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดน่ะหมายตาดาวยิงวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้มาพักใหญ่แล้วครับซึ่งคนที่แนะนำก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือโอเดนอิกาโลอดีตกองหน้าของเรานั่นเองและก็เป็นกองหน้ารุ่นพี่ในทีมชาติไนจีเรียของโอซิมเฮนด้วยครับทั้งนี้กับปัจจัยที่เชื่อว่าทางสโมสรนาโปลีอาจจะพร้อมรับฟังข้อเสนอจากฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดีโอซิมเฮนนะครับก็เนื่องมาจากว่าเงินหมุนเวียนในอุตสาหกรรมฟุตบอลอิตาเลียนตอนนี้ไม่ได้คล่องตัวเหมือนอดีตแล้วและหลายๆสโมสรนะครับก็โดนทางเกาโชตรวจสอบความโปร่งใสทางด้านการเงินอย่างต่อเนื่องด้วยเหตุนี้ครับทำให้ทางกาเซตาเดโลสปอร์ตรู้สึกมั่นใจนะครับหากว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอมาที่ราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรจริงนาโปลีจะไม่ปฏิเสธโอกาสดังกล่าวนี้อย่างแน่นอนครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับยังอยู่กับรายงานของสื่อทางฝั่งอิตาลีกับรายงานของจูฟนิวสื่อฝั่งยูเวนตุสนะครับโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้สองสโมสรจากอังกฤษก็คืออาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังแสดงความสนใจดึงตัวดูซานวลาวิชกองหน้าตัวเก่งของยูเวนตุสเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับโดยเฉพาะกับทางฝั่งทัพปีศาจแดงของเรานะครับที่มีข่าวลือออกมาว่าเตรียมจะปล่อยอองโตนิมาซิยานออกจากทีมและตามหากองหน้าระยะยาวเข้ามาสู่สโมสรซึ่งกับตัวดูซานวลาวิชนะครับเป็นหนึ่งในลิสต์ของทางทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนแต่นอกจากนี้นะครับชื่อของกองหน้าตัวเป้งรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์โอซิมเฮนจากข่าวก่อนหน้านี้และก็แฮร์รี่เคนกองหน้าจากสเปอร์ก็เป็นหนึ่งในลิสต์ที่แมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอยู่ด้วยเช่นกันครับ ทั้งนี้ครับกับดีลของดูซานวลาโฮวิชนะครับเชื่อว่าหากแมนยูไนเต็ดอยากได้ตัวกองหน้ารายนี้จริง ค่าตัวของวลาโฮวิชนะครับจะถูกกว่าทั้งโอซิมเฮนและก็แฮร์รี่เคนซึ่งตามคาดการณ์นะครับยูเวนตุสน่าจะพร้อมปล่อยวลาโฮวิชออกจากทีมหากว่าได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรเหมือนตอนที่ซื้อมาจากฟิออเรนติน่าเมื่อช่วง สอง ซีซั่นก่อน แต่กับในรายของโอซิมเฮนและก็แฮร์รี่เคนนะครับเชื่อว่าทางแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรอย่างแน่นอนเลยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางเว็บไซต์สโมสรโดยจากรายงานนะครับระบุว่าในช่วงคืนวันนี้ครับทางเอริค เทนฮากจะออกมาแถลงข่าวความพร้อมของทีมก่อนเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในคืนวันพรุ่งนี้นะครับเวลาตีสามตรง ซึ่งกับประเด็นหลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องอัปเดตความพร้อม และก็ความเคลื่อนไหวต่างๆภายในสโมสรครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องการละเมิดกฎการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาจจะทำให้พวกเขานะโดนริบแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบแปด เป็นอย่างน้อยซึ่งกับประเด็นดังกล่าวนี้นะครับก็มีสื่อหลายเจ้าเล่นข่าวทำนองว่าหากมีการริบแชมป์จากแมนซิตี้จริงก็ยกให้อันดับสองในซีซั่นนั้นๆไปสิแต่ทั้งนี้กับรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับก็ได้เผยว่าทีมที่เป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนั้นๆที่แมนซิตี้คว้าแชมป์ลีกไปครองนะครับอาจจะไม่ถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นแชมป์แทนเนื่องจากว่าไม่มีข้อความใดๆในกฎของพรีเมียร์ลีกระบุไว้อย่างชัดเจนว่าทีมที่คว้าอันดับสองได้จะขึ้นมาเป็นแชมป์แทนทันทีซึ่งทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมล้วนๆเลยครับและกับคำว่าความเหมาะสมนะครับก็ขึ้นอยู่กับทางพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกันครับสำหรับเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันและพอจะเอามาอ้างอิงได้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของสโมสรยูเวนตุสในปี สองพันหก นะครับที่ถูกปรับตกชั้นและก็ริบแชมป์ไปสองสมัยในช่วงซีซั่น สองพันห้า และก็ สองพันหก ซึ่งนอกจากยูเวนตุสจะถูกปรับตกชั้นและก็ริบแชมป์แล้วนะครับทีมที่เป็นรองแชมป์ในปี สองพันหก อย่างอินเตอร์มิลานนะครับก็ขึ้นมาเป็นแชมป์แทนแต่ถ้าว่าในปี สองพันห้า นะครับถึงแม้ว่าจะมีการริบแชมป์จากยูเวนตุสไปแต่ทางเกาโชไม่ได้เลื่อนทีมที่เป็นรองแชมป์ขึ้นมาเป็นแชมป์แทนนะครับเพียงแต่แค่ให้ซีซั่นดังกล่าวนั้นยึดอันดับตามเดิมแต่ไม่นับยูเวนตุสเป็นแชมป์ก็เท่านั้นครับดังนั้นกับกฎของพรีเมียร์ลีกนะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือหากว่ามีการริบแชมป์จากแมนซิตี้จริงทีมที่เป็นรองแชมป์จะไม่ขึ้นมาเป็นแชมป์โดยอัตโนมัติเพียงแต่รอทางพรีเมียร์ลีกตัดสินนะครับว่าในซีซั่นระหว่างนั้นทีมที่เป็นรองแชมป์น่ะจะมีสิทธิ์ขึ้นมาเป็นแชมป์แทนแมนซิตี้หรือเปล่าเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนในเรื่องของมาเซล ซาบิเซอร์ซึ่งทางโรมาโนนะครับได้ออกมาระบุว่าที่จริงแล้วในช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมามีหลายสโมสรนะครับที่มีโอกาสเซ็นสัญญากับมาเซล ซาบิเซอร์เข้าไปร่วมทีมโดยหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่หวังไฮแจ็คซาบิเซอร์จากทัพปีศาจแดงทว่าเจ้าตัวนะครับต้องการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าเพราะว่าอยากร่วมงานกับเอริค เทนฮากโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับได้เผยเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวว่าก่อนอื่นเลยนะเท่าที่ผมทราบมาตัวนักเตะน่ะถูกเสนอให้กับเชลซีแต่ก็ไม่ได้มีการเจรจากันดังนั้นเชลซีจึงไม่ได้สนใจคว้าซาบิเซอร์เข้าไปร่วมทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมา จากนั้นก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่สนใจอย่างมาก เพราะว่าทางเชลซียังวุ่นวายกับดีลของเอนโซ เฟร์นันเดส และทางแมนยูไนเต็ดนะก็มองมาเซล ซาบิเซอร์เป็นเป้าหมายหลักด้วย แถมตัวนักเตะก็ยังอยากย้ายมายังแมนยูไนเต็ดมากๆเช่นกัน นักเตะไม่พิจารณาตัวเลือกอื่นๆเลยนะในช่วงระหว่างนั้น นอกจากนี้ทีมงานของผมก็ยังได้ยินข่าวลือเรื่องของนิวคาสเซิลเพราะว่าพวกเขานะก็มองหานักเตะประเภทนี้เช่นกัน และพวกเขาก็พิจารณาโอกาสแบบนี้ในการคว้าซาบิเซอร์ด้วย แต่ทางนิวคาสเซิลตัดสินใจจะไม่เดินหน้าต่อ เพราะว่ามาเซล ซาบิเซอร์ต้องการย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆ และเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะย้ายมาร่วมทีม เพราะว่าตัวเขานะชอบแนวฟุตบอลของเอริค เทนฮาก นั่นจึงเป็นเหตุผลหลักเลยนะที่ซาบิเซอร์ปฏิเสธการ hijack จากนิวคาสเซิลซึ่งมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือจุดหมายเดียวสำหรับซาบิเซอร์ในฐานะกองกลางที่สมบูรณ์แบบ หลังจากที่คริสเตียนเอริกเซนนะได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาว มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของราฟาเอล วารานกันบ้างนะครับกับทาง Manchester Evening News โดยวารานนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้บรรดานักเตะของทัพปีศาจแดงนะครับกำลังมีความสุขอย่างมาก และก็ได้สัมผัสถึงความพิเศษภายใต้การคุมทัพของเอริค เทนฮากในซีซั่นนี้ด้วยครับโดยราฟาเอล วารานนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ในตอนนี้เรากำลังมีความสุขร่วมกัน และคุณสามารถเห็นสิ่งนี้ได้จากในสนามและก็ผลการแข่งขัน ซึ่งมันเป็น dynamic ในแง่บวกมากๆของทีม เราเองก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริค เทนฮาก และก็มีความเข้าใจอันดีระหว่างพวกเราทุกคนในเวลานี้ด้วย เรารู้ว่าเขาต้องการให้เราเล่นอย่างไร และสิ่งนี้ก็แสดงออกมาในสนามด้วยนะ เราพอใจกับวิธีการเล่นเกมรับของเขา รวมทั้งเกมรุกด้วย และก็การวางแผนในแต่ละเกม และเราทุกคนก็รู้สึกผ่อนคลาย พร้อมกับเดินหน้าต่อไปด้วยความเชื่อมั่นว่าเราน่ะสามารถชนะทุกทีมได้ เราทำงานกันอย่างหนักในช่วงฝึกซ้อมและระหว่างการศึกษาวิดีโอ ศึกษารายละเอียดต่างๆ และก็รวมทั้งการสร้างโปรแกรมและการฝึกซ้อมเพื่อรับมือในแต่ละสถานการณ์ด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้จากผลการแข่งขันที่เราออกมาในแต่ละเกม และตอนนี้ก็เป็นของเรื่องความต่อเนื่องแล้วล่ะ ว่าเราจะสามารถทำแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าทำในแบบเดิมๆซ้ำๆต่อไป และพยายามรักษาโมเมนตัมที่ดีของทีมเอาไว้ให้ได้เรื่อยๆ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม